สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับดวง 1 นาทีกับ Dr.Thames Tarot Card นะครับ คลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ 3 ถึงวันที่ 9 กรกฎาคมนะครับ เรามาดูซิว่าการเริ่มต้นเดือนเริ่มต้นสัปดาห์ของเดือนเนี่ย ชาววันอังคารกับพุธกลางวันเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง และที่สำคัญส่งข่าวกันหน่อยนะครับ ลูกดวงแฟนเพจ Dr.Thames นะครับ ใครติดตามเพจ TikTok หรือ Facebook วันที่ 1 ที่ผ่านมาใครได้โชคบ้าง Dr.Thames ได้โพสต์ป้ายแดงที่ Dr.Thames เพิ่งซื้อรถไป และหลายท่าน 61 ตรงๆ เต็มๆ ขอแสดงความยินดีด้วยกันกับทุกท่านนะครับ แต่ Dr.Thames ได้โพสต์ไว้จำได้ไหม หากคุณถูกรางวัลแล้วอย่าลืมแบ่งเงินไปทำบุญทำทาน เพื่อได้ต่อยอดความเฮงความปังด้วย มีหลายท่านบอกว่าไม่เคยซื้อหวยหรืออะไรก็ตาม เลยซื้อตาม Dr.Thames แล้วก็ถูกด้วย ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ อย่าลืมสร้างบุญต่อนะ เรามาดูกันซิว่าชาววันอังคารจะเป็นยังไงบ้างสัปดาห์นี้ ชาววันอังคารไม่ต่างจากวันอาทิตย์เลย ชาววันอังคารมีเรื่องหนักใจกุ้มใจ ยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้ม คิดไม่ตก เครียดด้วย ซึมเศร้าก็เกิดขึ้นได้ สภาวะมนุษย์เอาเปรียบโดนโกงในความรู้สึกนะ โดนเอาเปรียบโดนโกง หนักใจกังวลใจนะครับผมสำหรับบางท่านนะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง สำหรับชาววันอังคารนะ เป็นคนคาดหวังสูงไม่ว่าเรื่องการงานการเงินหรือความรัก แต่สิ่งที่ได้มาอาจจะไม่ได้ตามคาดนะ แต่ถามว่ามีโอกาสจะได้ไหมได้นะแต่อย่างเช่นแบบว่าหวัง 10 ล้านอาจจะได้สัก 5 ล้าน หวังเต็มร้อยอาจจะได้ 80 อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็คิดเรื่องการเงินหรือหาเงินอะไรบางอย่างนะ เนี่ยเรื่องความรักจะเด่นมาก ถ้าเป็นคนโสดก็จะมีคนที่จะเข้ามา แต่ถ้าคนที่มีความรักอยู่แล้วก็จะมีเรื่องคนรักเกี่ยวข้อง และให้ระวังรักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้า ชาววันอังคารนะเดี๋ยวนี้มาชาวพุธกลางวันดูซิว่าเป็นยังไงกันบ้าง ชาววันพุธกลางวัน โอ้โห คิดไม่ตกกังวลใจ แก้ปัญหายังไงก็ไม่ดีขึ้น พุธกลางวันช่วงนี้อาจจะเจอปัญหาเรื่องงาน เรื่องเงินหรืออะไรบางครั้งอาจจะแบบแก้ไม่ตก ยิ่งแก้ก็ไม่รู้สึกว่าจะดีหรืออะไรยังไงก็ตาม อย่าเพิ่งท้อนะ ให้ใจเย็นๆ เพราะตายตอนนี้คิดแต่เรื่องงาน ลุยเรื่องงาน เรื่องเงินหรืออะไรบางอย่าง คิดเรื่องการลงทุนหวังผลกำไรมหาศาลด้วยนะครับ มีโครงการที่จะทำอะไรใหม่ เริ่มต้นงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือการเดินทาง มีการเดินทางเกิดขึ้นอย่างแน่นอนหรือต่างประเทศ ภายในประเทศก็เกิดขึ้นได้ และไพ่ใบนี้เกี่ยวกับเรื่องงาน คุณจะทำงานหรือลงทุนหรือทำอะไรบางอย่างจะทำออกมาได้ดีเป็นที่ยอมรับสำหรับบางท่านนะสำหรับบางท่าน และที่สำคัญจะโดดเด่นมาก The Star หมายถึงว่าความสวยความงามมีชื่อเสียงหรืออะไรแล้วก็ตาม ใครทำสวยทำหล่อก็จะดูดีขึ้นเลยครับผม ยินดีด้วยครับ